สุดแซ่บรวมดาราสาวบั้นท้ายดินระเบิด กลมเด้งยั่วยวนใจ ดาราสาวนอกจากต้องมีหน้าสวยหุ่นเป๊ะปังแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนุ่มๆหลงไหลมากกว่าใบหน้า นั่นก็คือบั้นท้ายที่อวบอึมกลมเด้ง มองแล้วเนี่ยใจสถานถึงตับ วันนี้เราเลยขอรวบรวมดาราสาวคนดังที่มีบั้นท้ายดินระเบิดมาฝากแฟนๆกันค่ะ เขาบอกเลยว่าเซ็กซี่จนหนุ่มๆต้องหยุดมองกันเลยทีเดียว จะมีใครบ้างนั้น เราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ มาที่ดาราสาวคนแรก เรียกว่าชื่อนี้ต้องติดโผมาแน่นอนสำหรับเซ็กซี่ตัวแม่สุดแซ่บพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์เพราะเพราะหากเจ้าตัวออกมาอวดหุ่นแซ่บซีสโชว์เซ็กซี่ในชุดบิกินี่ทีไร ก็ทำเอาหนุ่มๆใจสั่นทุกครั้ง โดยเฉพาะบั้นท้ายดินระเบิดสุดสะบึม กระดกก้นเด้งท้าแดด เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆหายใจหายคอไม่ทั่วท้อง จนต้องยกฉายาเจ้าของความแซ่บที่สุดในปัตตภีไปเลยจ้า มาทางฝั่งนางเอกวิกหลายสีกันบ้างนะคะ เพราะทุกครั้งที่ออกมาอวดหุ่นเซ็กซี่ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วที่ไร ก็มักทำให้แฟนๆใจหวิวไม่น้อยสำหรับความเซ็กซี่ของปูไปรยา โชว์บั้นท้ายงามงอนเกินต้าน เรียกว่าทำหนุ่มๆใจคอไม่ค่อยจะดีค่ะ บอกเลยว่าแฟนคลับสาวๆเนี่ย รู้แล้วจะเซ็กซี่อย่างไรให้ยังดูนางเอก นานทีจะอวดความแซ่บแต่มาทีไม่เคยทำให้ผิดหวัง ทำไมเด็ดขนาดนี้ ส่วนนักร้องสาวคนนี้บอกเลยว่า ใครเห็นแล้วไม่ร้องอื้อหือก็บ้าแล้วค่ะ เพราะเจ้าตัวมักจะออกมาเสิร์ฟความแซ่บให้เห็นบ่อยสำหรับนักร้องลูกทุ่งสายแดนซ์กระแตอาสยาม เจ้าของรูปร่างสุดเป๊ะ บั้นท้ายสุดเด้ง มาพร้อมกับท่าโพสสุดเย้ายวน โดดเด่นตรงอวดบั้นท้ายกลมกลึงสุดแซ่บไม่มีแผ่วจริงๆจ้า มาต่อกันที่สาววาวานิชา เรียกว่าไม่เคยหยุดแซ่บเลยจริงๆนะจ๊ะ ส่วนความร้อนแรงก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ เกินต้านมาก ในจอละครที่ว่าเปรี้ยวเข็ดฟันแล้ว ตัวจริงวาวานิชา เซ็กซี่ไม่มีหยุดหย่อนจริงๆค่ะ เพราะจัดหนักจัดแน่น ริมหาด อวดบั้นท้าย ให้ใจเต้นตุบๆ เป็น ว่าเล่น เป็นนาทีที่องศาเดือดมากเวอร์ มาปิดท้ายที่คุณแม่ยังสาวที่ต้องบอกว่ายังคงความฟิตและความ firm ได้เป็นอย่างดีสำหรับอุ้มลักขณานะคะ เพราะสาวๆหลายคนพากันอิจฉาที่แม้ว่าจะมีลูกหนึ่งแล้ว แต่รูปร่างยังเป๊ะ กล้ามหน้าท้องดีงาม สะโพกนะโหลดินระเบิดเขย่าวงการจ้ะ เร้าใจหนุ่มๆหลายคน แถมเวลาสลัดผ้ามาใส่ชุดบิกินี่ด้วยแล้ว บอกเลยเป๊ะปังทุกสัดส่วน โดยเฉพาะการโพสท่าอวดบั้นท้ายงามงอน กลมกลึงสุดยั่วยวนใจ จนเพื่อนๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จุดไฟให้สาวอุ้มกันแบบรัวๆไปเลยจ้า